เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนโคตรมันช็อกโลกตุรกีปราบญี่ปุ่นต่อกรอบ 3-1 เข้ารอบชิงครั้งแรก เวียดนามร้องวากัสเหมือนตู้เย็น เกมสุดเดือดที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกต้องจดจำ เมื่อทีมชาติตุรกีสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในการแข่งขันเอเชียน ยูธเกม 2025 หลังจากโค่นทีมชาติญี่ปุ่นสุดแกร่ง 3-1 เซตแบบที่ไม่มีใครคาดคิดทำให้พวกเธอผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์รายการนี้ เสียงเฮลั่นสนามดังสนั่นจากแฟนบอลตุรกีที่เดินทางมาเชียร์ถึงขอบสนาม ในขณะที่แฟนญี่ปุ่นถึงกับนิ่งอึ้งกับผลการแข่งขันที่พลิกล็อกอย่างไม่น่าเชื่อ การต่อสู้ระหว่างสองทีมยักษ์ใหญ่ในเอเชียกลายเป็นแมตช์ที่พูดถึงมากที่สุดในโลกออนไลน์ตลอดทั้งคืน ญี่ปุ่นซึ่งเป็นทีมเต็งแชมป์ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ลงสนามด้วยความมั่นใจเต็มร้อย ด้วยเกมรุกที่แม่นยำการเซตบอลที่เป็นระบบและสปีดเกมอันรวดเร็วที่ขึ้นชื่อ แต่ตุรกีซึ่งถูกมองว่าเป็นม้านอกสายตากลับแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความเชื่อและความมุ่งมั่นอย่างสุดใจ พวกเธอเล่นด้วยหัวใจทุบแต้มไล่บล็อกไล่รับจนทำให้ญี่ปุ่นเริ่มเสียจังหวะไปทีละน้อย ตั้งแต่เซตแรกเกมก็เข้มข้นสุดๆ ญี่ปุ่นออกนำไปก่อนด้วยสกอร์ 25-22 แต่หลังจากนั้นตุรกีพลิกเกมได้อย่างเหลือเชื่อ เซตที่ 2 กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกม เมื่อกัปตันทีมตุรกี เอเซวากัส หัวเสาที่ร่างกายสูงใหญ่แต่เคลื่อนไหวรวดเร็วเหมือนนักยิมนาสติก โชว์ฟอร์มสุดโหดตบทำแต้มรัวๆจนญี่ปุ่นตั้งเกมรับไม่ทันเสียงโห่ร้อง ตุรกี ตุรกี ดังสนั่นไปทั่วสนามและนั่นคือจุดที่ทีมจากยุโรปเริ่มคุมจังหวะได้ทั้งหมด ญี่ปุ่นพยายามเปลี่ยนแท็กติกเร่งสปีดและใช้ลูกข้ามบล็อกแต่กลับพลาดเองหลายครั้งจากแรงกดดัน ทำให้ตุรกีปิดเซต 2 ไปด้วยคะแนน 25-19 เมื่อเข้าสู่เซตที่ 3 เกมกลับกลายเป็นการขับเคี่ยวที่แทบหยุดหายใจ ทั้งสองทีมแลกแต้มกันแบบไม่มีใครยอมใคร ญี่ปุ่นส่งตัวเก่าลงมาช่วยคุมเกมหวังแก้สถานการณ์ แต่ความแข็งแกร่งของบล็อกตุรกี โดยเฉพาะวากัสและเพื่อนร่วมทีมอีกสองคนที่สูงเกิน 190 เซนติเมตร ทำให้ลูกตบของญี่ปุ่นถูกป้องกันได้แทบทุกครั้ง แม้ญี่ปุ่นจะมีจังหวะสวนกลับที่เฉียบคม แต่ความแน่นอนของตุรกีในเกมรับทำให้พวกเธอเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่อง จนสุดท้ายปิดเซตที่ 3 ด้วยสกอร์ 25-21 เซตที่ 4 เป็นช่วงเวลาที่แฟนวอลเลย์ทั่วโลกแทบไม่กล้ากระพริบตา ญี่ปุ่นพยายามฮึดสู้สุดกำลังเพื่อต่อชีวิตในเกมนี้ แต่ความมั่นใจของตุรกีกลับทะลักออกมาจนยากจะหยุด พวกเธอเล่นกันอย่างมีระเบียบและดุดัน การประสานงานระหว่างเซตเตอร์กับหัวเสาเป็นไปอย่างแม่นยำ วากัสที่วันนี้เล่นได้อย่างเหนือชั้นถูกแฟนเวียดนามในโซเชียลเปรียบเทียบว่าเหมือนตู้เย็นเคลื่อนที่ เพราะทั้งสูงใหญ่หนักแน่นและไม่มีใครหยุดได้จริงๆ ทุกครั้งที่เธอขึ้นตบบอลแทบพุ่งทะลุพื้นสนามเสียงแฟนบอลตุรกีในโซเชียลลั่นคำเดียวว่า This is power.
ท้ายเกมญี่ปุ่นพยายามเร่งจนสุดแรง ใช้ลูกชิ่งและตบเร็วเข้าทำแต่ไม่อาจทะลุบล็อกของตุรกีได้เลย ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ของญี่ปุ่นถูกทีมคู่แข่งลงโทษทุกครั้ง เมื่อถึงแมตช์พอยต์ 24-20 เสียงกลองเชียร์จากแฟนตุรกีดังสนั่น วากัสขึ้นตบปิดเกมแบบไม่ให้โอกาสรับลูกเลย ปิดฉากด้วยชัยชนะ 3-1 เซต 22-25 25-19 25-21 25-20 ตุรกีเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อย่างยิ่งใหญ่ หลังจบเกมสื่อทั้งยุโรปและเอเชียต่างรายงานข่าวชัยชนะของตุรกีอย่างครึกโครม โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่ชื่อของวากัสถูกพูดถึงอย่างถล่มทลายมีคลิปจังหวะตบทำแต้มของเธอที่ถูกแชร์ซ้ำกว่าล้านครั้งในเวลาไม่ถึงชั่วโมง แฟนวอลเลย์บอลทั่วเอเชียต่างยกให้เธอเป็น MVP ที่ไม่เป็นทางการของรอบนี้ขณะที่สื่อญี่ปุ่นยอมรับว่าทีมของพวกเขาพลาดเพราะความกดดันและการอ่านเกมที่ช้าไปหนึ่งจังหวะ ฝั่งเวียดนามเองที่เพิ่งต่อกรอบก่อนหน้านี้ออกมาแสดงความเห็นแบบติดตลกในโซเชียลว่า วากัสเหมือนตู้เย็นยักษ์ เพราะไม่มีใครผ่านบล็อกเธอไปได้เลย ขณะที่แฟนไทยและแฟนอินโดก็ร่วมแสดงความยินดีกับตุรกี โดยหลายคนยอมรับว่าพวกเธอเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งในเกมรุกและเกมรับ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดไม่ใช่เพียงชัยชนะ แต่คือพลังใจของนักกีฬาตุรกีที่ไม่ยอมแพ้แม้ถูกมองข้ามตั้งแต่แรก ก่อนหน้านี้ทีมเคยถูกวิจารณ์ว่าขาดประสบการณ์ในเวทีเอเชีย แต่พวกเธอกลับพิสูจน์ให้เห็นว่าหากมีใจและทีมเวิร์กที่แข็งแกร่ง ก็สามารถล้มทีมใหญ่ได้ทุกทีมความกลมเกลียวของทีมและความเชื่อในตัวเองคือสิ่งที่ผลักดันให้ตุรกีก้าวมาถึงรอบชิงได้ในที่สุด ตอนนี้ทั่วโลกจับตามองว่าพวกเธอจะไปได้ไกลแค่ไหนในรอบชิง ซึ่งจะพบกับผู้ชนะระหว่าง จีน และไทย สองทีมมหาอำนาจแห่งเอเชีย หากตุรกีต้องเจอกับไทยในรอบชิง มันจะกลายเป็นแมตช์ในฝันของแฟนบอลทั่วทวีป เพราะทั้งสองทีมมีสไตล์การเล่นที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ไทยมีเกมรุกที่ฉลาดและแม่นยำส่วนตุรกีมีพละกำลังและความสูงที่เหนือกว่า มันจะเป็นการปะทะกันของสปีดกับพลัง อย่างแท้จริง แต่ไม่ว่าจะเจอกับใครในรอบชิงการที่ตุรกีสามารถผ่านญี่ปุ่นมาได้ในคืนนี้ก็ถือเป็นเรื่องราวแห่งแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทัวร์นาเมนต์ ความมุ่งมั่นและความศรัทธาของพวกเธอได้เปลี่ยนคำว่า เป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็น ประวัติศาสตร์ อย่างแท้จริง โลกออนไลน์ยังคงถกเถียงถึงความยอดเยี่ยมของทีมตุรกี บ้างบอกว่าพวกเธอเป็นม้ามืดแห่งปี บ้างยกให้เป็นทีมที่มีศักยภาพก้าวขึ้นมาเทียบชั้นยักษ์ใหญ่ในอนาคต แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ วากัสและเพื่อนร่วมทีมชุดนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักวอลเลย์บอลเยาวชนทั่วโลก ว่าความฝันจะไม่ไกลเกินเอื้อมถ้าเชื่อมั่นในตัวเองและทีมของคุณ และนี่คือค่ำคืนที่โลกจะไม่มีวันลืม ค่ำคืนที่ตุรกีเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่